ออมสินเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะณัฐรัตน์ พอพิลมค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมทองนะคะณัฐภาพิลมค่ะ
ออมสินกับออมทอง
โอเคออมสินออมทองแล้วก็
สวัสดีค่ะ บิวนะคะบุษยาวันนา
สวัสดีค่ะ นาราค่ะ นาราลินอุดมสิทธิกุลค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะมาเป็นน้องใหม่นมผงฝ่ายหญิงนมผงฝ่ายหญิงใครตอบก่อนออมสินเลยได้
จริงๆหนูอาจจะเป็นแก๊งนมแอนมัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่แก๊งนมผงแต่ว่าอายุก็น่าจะ double จากน้องแถวๆเนี้ยค่ะ ก็แต่วันนี้มาเป็นพี่ใหญ่ดูแลน้องแล้วกันค่ะ ก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยนะคะ
ออมทอง
ค่ะ หนูก็จริงๆ ได้มาเล่นซีรีส์นมผงก็คือหนูก็เรียนจบไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าพอได้มาอยู่กับแก๊งน้องๆ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ประสบการณ์เก่าๆ แบบว่าได้ประสบการณ์เก่าๆ กลับมาที่เคยอยู่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้อง energy เยอะมาก แล้วก็อยู่ด้วยรู้สึกสนุกแล้วก็แบบมีความสุขค่ะ
คือหนูอ่ะ หนูไม่เคยเจอแก๊งเด็กผู้ชายที่มีแรงเยอะมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต คือหนูก็ไม่ได้แบบอายุห่างจากเขาเยอะมากอะไรนะคะ แต่ว่าเขาแค่แบบคือแรงเยอะมากๆ แล้วเขาแบบเขาเล่นกันตลอดเวลาแบบว่าเหมือนอยู่ในเนอร์เซอรี่
แล้วเรายังไงเราต้องไปทำอะไรกับเขาพอเห็นเขาวิ่งขนาดนั้น
ไม่ยุ่งกับมัน เราอยู่นิ่งๆ
นิ่งๆใช่ยังไม่เหนื่อย
นาราลูก
หนูอยู่กับนมผงมานานสุดก็สนุกดีค่ะ อายุพอๆกัน
ไปวิ่งกับเขาไหมคะ
ไม่วิ่งค่ะ หนูนั่งดูหนูรับชมค่ะ ก็สนุกดีดูพวกเขาวิ่งเล่นกัน entertaining มากค่ะ
ขอบคุณเด็กผู้หญิงค่ะมาถึงผู้ชาย
ขอบคุณค่ะ
เด็กผู้หญิงกลับไปเลยลูก
ทางด้านข้างแล้วผู้ชายเข้าไปตรงกลาง
แนะนำตัวครับ
เริ่มตัวทีละคนครับผมเริ่มจาก
ลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อวีโน่ครับผมชวิตเทเวศครับผม
วีโน่
สวัสดีครับฮีโร่ครับอาชวินจิรติสกุลครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อยูจีน ชื่อจริงอายพลพิทยาครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อยูจีน ยานวัฒน์อินทรแป้นครับ
ยูจีนสองคน
ยู
ยูจีนหนึ่งกับยูจีน
ยูจีนกับยูจีน
อ๋อยูจีนแล้วก็ยูจีนเหมือนกัน
สวัสดีครับ ชื่อไอเดียครับ บัฟเฟตวงประเสริฐครับ
โอเคอีกคนครับ
สวัสดีครับ ชื่อบีบอสสันกิจวิเรื่องน้ำครับ
อ๋ออันนี้ดูเลยชาเวล
สวัสดีครับ ชื่อบอสเซอร์สุพนัสศาสตร์พันธ์ครับ
บอสเตอร์โอเคแต่ไม่ธรรมดาแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับนมผงของเรามันสร้างอะไรให้กับบ้านหลังนี้หรือมีความฝันอะไรกันอยากจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้
อาวิโน่
ผมด้วยความที่ผมอาวุโสสุดในกลุ่ม ใช่ครับผม 17 แล้วครับผม9จะ 18 แล้วครับ ก็ได้รับหน้าที่เป็นพี่โตต้องดูแลน้องๆครับผม บางทีก็อาจจะเป็นเด็กสุดในกลุ่มด้วย เพราะว่าอาจจะไปแบบวิ่งเล่นกับเขาด้วย ส่วนใหญ่วิ่งเล่นครับ <laughs> ใช่
เข้ามา อยาก ทำให้ ประมาณว่า พิสูจน์ความสามารถตัวเอง แล้วก็อยากทำงานไปด้วย แล้วก็ใช้ชีวิต ให้มีความสุขไปด้วย
ก็สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดคือ อยากลองแนวใหม่ๆครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมจะไปด้านการเรียนอย่างเดียวครับ เลยอยากไปลองด้านครีเอทีฟมากยิ่งขึ้น ก็เลยลองเข้าวงการบันเทิงครับ
โอเคครับก็สำหรับผมก็เหมือนพี่ยูจีเลยนะครับ ผมก็เป็นด้านดนตรีอย่างเดียว สมัยก่อนก็เป็นแค่ดนตรีกับการเรียน ตอนนี้ก็เลยอยากมาเปิดประสบการณ์เป็นนักแสดงครับ ก็เลยเข้าวงการแสดงมาครับ
ครับก็ปกติผมก็อยู่แต่กับสายวิทย์คณิตครับก็ มาที่นี่ อยู่แต่กับฟิสิกส์เคมีครับแต่ว่ามานี่ได้เต้นได้เรียนการแสดงได้ร้องเพลง เหมือนได้ปลดล็อกอะไรใหม่ๆที่ผมชอบมากครับ
ส่วนผมก็คล้ายๆกับ2ยูจินเลยครับ เพราะว่าผมก็เล่นโขนอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนแล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบ ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้แล้วพอเข้ามาที่เชนเนี่ยได้ร้องเพลงได้เต้นได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเลย
ของผมตอนเด็กๆ อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วครับ แล้วได้โอกาสมาผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ อยากเป็นอันดับหนึ่ง
ในนี้ใครเพิ่งเคยแต่งหน้าครั้งแรก มันเป็นยังไงบ้างอยู่ที่ความรู้สึกที่แบบมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้า
หนักหน้าครับ
รู้สึกว่าเป็นดาราแล้วไง
หนูต้องให้ชินนะลูกเดี๋ยวต้องแต่ง ตลอด
นี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ
ให้ป๊าป๊ามาฝาก
ครับ
แก๊งนมผง
เชิญป๊าป๊า
ฟังเด็กๆสัมภาษณ์แล้วก็ รู้สึกว่า เจอเด็กพิทเบฟก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ แก๊งนี้ก็น่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยอีกยาวๆ เพราะว่าเขายัง มีช่วงเวลาของวัยที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อะครับ แล้วก็พี่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกสำหรับเราแล้วก็เขาที่เราจะแบบเดินไปด้วยกันเนาะแล้วก็ ในวันนี้ก็ยังอยากให้เขาแบบ keep energy แล้วก็ keep ความเป็นเด็กที่มีความสดใส อ่าฮะแบบนี้ไว้ครับเพราะว่าเขาต้องเป็นตัวแทนของการส่งมอบความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาจะสามารถส่งมอบสิ่งดีๆแล้วก็พลังบวกออกไปได้ ครับ
คือพวกเราก็ทำงานมาเยอะนะคะ ทำละครทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในวงการนี้เนาะจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะไปไหนกันต่อดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในยุคที่วงการบันเทิงก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย เราก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้ว CHANGE2561 ของเราจะไปยังไงกันต่อเราจะมีทิศทางยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอตอนที่เป็นเด็กๆ Pit Babe เนาะแล้วก็ เริ่มสนุก แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ก็เราก็มาเจอ ตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบเรียกว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเลยทีเดียวว่าเขาจะแตกต่างจากพวกเด็กๆโตไปคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ ชีวิตในวงการบันเทิงมันก็ยังมีอะไรสนุกสนุกให้ได้ทำอยู่นะคะแล้วก็เลยคิดว่าปีหน้าได้สนุกกันยาวๆแน่นอนเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงต่อคะจบ
อ่ะให้เขาถ่ายรูปเด็กๆปะ
เรียบร้อย